สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุ อนุพงศ์นะครับผม มันจะไปไหน
ไปหาลุงพัน
ไงเปล่าลุงพันธุ์อยู่อยู่บ้า
ดูสิ
ไป ไปดูปะจะเห็นลุงพันธุ์หรือเปล่าปะ อะไร
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
เฮ้ย
ลงมาเร็ว
ไปเร็วๆเดินเร็วๆได้อะไรมา ห้ามอมเล่นนะ
ขวดนม
ห้ามอมเล่นนะสกปรกนะ เดี๋ยวเราจะ ไปหยอกพญพันธุ์นะครับผมบ่เห็นกันโดนพี่น้อง ไปเบิ่งหนาก่อน ลุงพันธุ์อยู่หรือบ่ อยู่อยู่บ่ลุงพันธุ์น่ะ นั่น แลนเลยว่ะเธอนี่ แลนแล้ว ชาชิเดินมาวิ่งเลยนะ คุณนาย เป็นอะไรคือนางเงียบแท้
โอ้ยเพิ่งเคลียร์ เคลียร์พื้นที่แล้วนะ
เอานึกว่าไปน้ำเพิ่น
นี่จะไป
ดีครับ
เคลียร์ห้องครับสวัสดีครับสบายดี
สบายดี
อ่าก็เคลียร์ห้องเคลียร์อะไรต่างๆอ่าทั้งหน้าทั้งหลัง
โอ้เอาของมาแล้ว เตรียมเตรียมมาอยู่แล้ว
ครับผม
เตรียมขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ครับ
อืม
ก็
เป็นตะบยังแต่ฟังเสียงหายใจ
อ่า เคลียร์พื้นที่ตรงนั้นเคลียร์กระสอบข้าว
อืม
วานเนี่ยเดี๋ยวพาเอากระสอบข้าวเนี่ยไปซีเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวไปเอารถมา
รถกระบะนะ เพราะว่าใบยางบ่ฮู้ว่า จะไอสตาร์ทติดบ่
โอเคครับ
แล้วก็เคลียร์บริเวณด้านหลัง
โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยนะเพื่อน
เป็น ช่างเล็กจังหน่อยครับผมก็ประมาณนั้นแหละอากาศร้อน
อากาศร้อน
โอ้มันก็ห่อนพะลึก
อืม
เหลือเหลือได้ซ้ำนี่บอกกระสอบนี่บอกเบิดแล้ว
โพด
อ่าก็คือในส่วนเข่าก็คือ
นี่ หมดแล้ว
เอาไปซีนมาไว้เลยไปซีมาไว้เบิดโหลดเธอเดียว
นั่นแหละเอาไปรุ่นยังวะ
ครับผมก็ขอบคุณบ่าวนุมาเยี่ยมมายามนะครับแล้วก็ทางยาอาชีพอเคลียร์ห้องเป็นที่
เดินยังไปเอารถกระบะมาใส่
งู
เรียบร้อยครับก็จะเหลืออยู่ห้าหกกระสอบเพื่อน
อืม
บอก
อ่าหกกระสอบเป็นข้าวเจ้า
เอาจ้าหมดเลยละเพื่อนเอ้ย
ครับข้าวเจ้าเมดแล้วก็
มันมีอัตลักษณ์
ข้าง
อ่า
เฉพาะอันนี้
หลังเด้
ข้างหลังเบิดแล้วข้างหลังก็เคลียร์เก็บหันเก็บนี่
หมดแล้ว
ห่วย
ประมาณนั้นน่ะ
อ่าอ่าโอเค
มันยังอยู่บ่เขา
ข้าวเบิดแล้วนะ
<laughs> ยังแต่เปลือกมันบ่
เบิดตรงนี้
แล้วแต่เปลือกมัน
เออมีแต่เปลือกว่ะ แล้วในส่วนหนูกินก็
มันเป็นแกบมัน
เพื่อปากและท้องแล้ว
เอาเป็นยัง
มันมีแต่ข้างหน้าเนาะ
ก็น้องหนูน่ะละ
เหลือเท่าไหร่ก็เอามา
ค่อยใส่ค่อยใส่กรงช่วงค่อยอยู่นะคืนเดียวนะ
บ่
เออ
ห้าตัวหกตัว
เออโอเค
อืม
อุ้ยว่ะ
ตอนนี้บ่มีภายแล้วอยู่
ก็ประมาณนั้น ครับ
หนูยึดแล้ว
ก็ให้มินนี่แหละช่วยยกเนาะมินเนาะ
อืม
อืม
ไอ้มินยกกระสอบข้าวเลย
หนูยึดแล้ว
อืม
ยกกระสอบข้าวไปฉีเลย
เออเอาไปเอารถเบานุมาแล้วยกขึ้นกระไปสี
ข้าวเจ้า เคลียร์พื้นที่ตรงนั้นตรงนี้
เออเราเซาเมื่อยจักหน่อยพุ่นละ
มันอันนั้นบอกบ้านบ้านบ้านจำป่านี่บอก
เออไปฝากเพิ่นไว้ฝากไว้เพิ่นสี่หมื่นมื้อละ
อันคือเขามาเอาได้ได้อยู่บอกคือเขาได้โทรศัพท์
มันมีได้เบิดโทรศัพท์
อะ เอาไปเขาจัง
อ่า
ลุงพันไปก็จังขอเพิ่นมาโอ้ยมันเอาไปรอบนี้เบิดเลยก็เบิดตัวเขาอยู่นะ
เอาเบิดแล้วมันไม่ได้เข้าอีกละ
อ่าเมื่อละ
ไม่ต้องเอาเบิดหรอกมันเบิดแล้วไม่ได้เข้าอีกแล้ว
อืมมันเบิดแล้ว แม่น
อันข้าวเหนียวเขาดิ
เบิดแล้ว
เบิดเนาะ
มันไม่ได้
เดี๋ยวถ้าอันนั้นก็สิได้หามานะ เอาไว้นึ่งกิน
เมื่อวานนี้ภาษา
มาอยู่เลยมื้อใดบัดเทื่อนี้หรือว่าตั้งแต่มื้อนี้เลยบ่
เมื่อวานนี้ภาษามาส่ง
ได้เมื่ออีกได้กลับพุ่นอีกอยู่บ่
มี มีธุระอยู่สิได้ไปธุระอยู่แล้วก็มาประมาณช่วงวันที่
อืม
สี่ที่ห้าพุ่นละ อืม
พร้อมลุยงาน
มาเคลียร์ธุระ
ครับผม
พร้อมลุยงานบ่าวนุก็พร้อมแล้วนะคะที่จะลุยงานที่โคกหนองนาเหมือนกัน
ก็เอาของมาเก็บมาเบิ่งห้องเบิ่งเปิดเรียบร้อย ครับผมก็อาศัยคนหนุ่มนี่แหละนี่บ่าวนุครับ
พร้อมพร้อม พร้อมที่จะนอนเวรแล้วครับ
บ่เออเอาโอเคซะ
พักหลังจากพักก็อยากให้เขาเข้าลุกขึ้นมาสู้ต่อไป
บ่เยาะบ่เยาะ
ครับผม
สู้แล้วสู้ได้อยู่ดอกมันมี
ครับ
นั่นดอก
โอเคอยู่แล้วละไม่มีปัญหาอย่างหรอก
สู้ต่อไปถ้าเราไม่สู้เราไม่
มันหักมันหักมูบมันหักมูบอ่อนโดนซื่อๆดอก
อืม
มันนั่นนี่แหละมันเลิด เลยเถิดเลยบัด
นั่นแหละสู้เถอะถ้าเราไม่สู้เราจะไม่มีอะไรนะ
มัน
ถ้าเราสู้
นั่นแหละ
อืม
ตอนเราหนุ่มสบายบัดเฮาเฒ่า
ครับ
อืมค่อยดำเนินการไปนั่นละอืม
โอเคครับ โอ้ยข้อยก็มายืนตากแดดแอดมินเข้าร่มเร็ว
อัน เอาแล้วเอา
แดดร้อนเร็ว
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วบ่
โอ้ยแล้วแล้วข่อยบ่ได้ยากเด้อข่อยน่ะ
เออ
แกงลูกไม้ภาษาวแกงลูกไม้มาโอ้ย
โอ้ยแซ่บเป็นแซ่บบ่
แซ่บเป็นแซ่บเพื่อนเลย
เดี๋ยวสิได้ไปจำจักคำสองคำนะ
พาไปกิน แม่นไปกินโลด
เออไปกินนะเจ้ากินมาแล้ว
เพิ่นไปเสริมหล่อทั้งเรื่องนี่
เสริมรออยู่บึงกาฬ
โอ้
ร้านเก่าร้านเดิมเพิ่นพุ่นล่ะ
ร้านเก้าร้านเดิมเพื่อน
สิพิลึกพิล่ำแน่นอนบาดนี่
แม่น
อ๋อ
ทั้งป้าทั้งลุง
บึงการ
อยู่เซกานี่
ร้อยโลพุ่นเหรอบึงการนี่
ใกล้ๆนี่
ไม่ได้ไก่นะเพื่อนเฮาไปปัน
บ่
เซกานี่แหม
เซกานี่
โอ
มันพอ้หกสิบโลอยู่บ่
โอ้หกสิบเจ็ดสิบหกสิบโล
อืมหกสิบกว่าโลนี่ล่ะ
เฮาไปน้ำเทิดนึงเอามาไปอาบน้ำโอ้ยมันไม่ได้ไก่ลาดไปเพิ่น
อืม
บ่อืม
ไปทางบ้านโสฤษี
ครับ
มันก็สิ
ลาดไป
ครับครับ
มันก็สิ สูสีกับแลนไปอั่นสว่างนี่ล่ะ
อาจจะเว้าเว้า เว้าเว้าเว้าเคอเว้าไก่กันเฮาจนเมารถพุ่นแล้วไป
อืม
<laughs> ไปถึงเรื่องก็เมาเนาะ
เมารถ เออเมารถ
อืม ครับผม
อย่าสิต้องนั่งสำล้ออย่าว่าได้นั่งสำล้อก็เมาน่ะ
บ่เมาสามโลบ่เมา
เออนั่งสำล้อก็เมาคือกันนั่นล่ะ
จนเฮาเมารถพุ่นแล้วจนไปกับน้องน้ำมนต์ไปกับน้ำมนต์นั่งหลังแล้วเข้ามานั่งหน้าเอาสองแสบไปอาบน้ำ
อืม เดี๋ยวไปเอารถมาใส่เขาขึ้นไว้
เดี๋ยวจะเอากระสอบไปพร้อมเพื่อเขาเปลี่ยน
อันเดียวก็สอบให้
โอ้ยเขาสีออกแล้วมันก็เหลือครึ่งเดียวนึง
อ๋อสีมามันก็ลดลงเนาะอ่าโอเคโอเคโอเคเอานั่นนั่นละ
อืมมันก็ลดลงน่ะ บ่ให้เขาเจ้าโฮมสอบก็ได้
ครับผม
อืมให้เจ้าเขา
เดี๋ยวจะไปถอยรถเมาขึ้นไว้ไปหากินเขาวอันนั้นเลย
โอ้สอบ
อ่า
ได้ได้ได้
โอเคครับผม
มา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  มายกกระสอบเข้านี่นะ
โอ้พอดีเลยต้องการแรงงาน
ต้องการแรงงานสวอย่างดีเลยเลย
โอเคครับผมไปเอารถก่อนครับ